สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรุงเทพมหานคร เปิดงาน Bangkok Fair สองพันยี่สิบห้า มหกรรมแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์กรุงเทพมหานคร รวมสุดยอดผลิตภัณฑ์คุณภาพกว่า หนึ่งร้อย ราย ภายใต้แนวคิด กรุงเทพเมืองของดีมีของเด่น งานนี้เปิดโอกาสให้ประชาชน และผู้ประกอบการ ได้สัมผัสและจับจ่ายสินค้าคุณภาพ ของดีกรุงเทพมหานคร โดยมีนายแสนยากรอุ่นมีศรี รองปลัดกรุงเทพมหานครเข้าร่วมงาน ภายในงาน ผู้เข้าร่วมจะได้พบกับผลิตภัณฑ์กรุงเทพมหานครหลากหลายประเภท อาทิอาหารและเครื่องดื่ม เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย ของใช้ ของตกแต่งบ้าน สมุนไพรที่ไม่ใช่อาหาร และบริการต่างๆ นอกจากนี้ยังมีโซนกิจกรรมที่น่าสนใจอีกมากมาย กรุงเทพมหานครขอเชิญชวนร่วมเปิดประสบการณ์สุดพิเศษ ในงาน Bangkok Fair สองพันยี่สิบห้า รวมของดีของเด่น จากผู้ประกอบการคุณภาพกว่า หนึ่งร้อย ร้าน มาเลือกช็อปสนับสนุนผลิตภัณฑ์กรุงเทพมหานคร พร้อมเป็นแรงพลังสำคัญ ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากให้เติบโต อย่างมั่นคง และยั่งยืน สำหรับการจัดงาน Bangkok Fair สองพันยี่สิบห้า จัดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ณ เอ็ม ซี ซี Hall ชั้น สาม The Mall Life Store บางกะปิ